สาม
สวัสดีครับ ชื่อนายนุสิทธิ์ พ้นมีนะครับ ชื่อเล่นชื่อบอสครับ จาก Power Buy สาขาเซ็นทรัลเวสเกตครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับ ก็เป็นตัว Garmin นะครับ Venu สอง Plus นะครับ หน้าจอ สำหรับสเปคนะครับ นาฬิการุ่น Venu สองอ่า ทู Plus นะครับ หรือว่าสอง Plus นะครับ ของทาง Garmin นะครับ ตัวนี้ก็ใช้หน้าจอ Super AMOLED นะครับ แล้วก็มีวัดหัวใจนะครับ วัดออกซิเจนในเลือดนะครับ แล้วก็วัดความเครียดนะครับ ก็สำหรับเราก็มีโหมดออกกำลังกายนะครับ ออกได้ ยี่สิบห้า โหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมี จี พี เอส ในตัวด้วยนะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาสอบถามได้ที่ Power Buy เซ็นทรัลเวสเกตสำหรับแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ เก้า วันเลยนะครับสำหรับรุ่น Venu สอง Plus นะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนนะครับ เกี่ยวกับ การรับสายโทรเข้าโทรออกหรือว่าข้อความนะครับ ว่าใครส่งข้อความมาหาเรานะครับ แล้วก็ผู้หญิงนะครับที่สามารถดูรอบเดือนได้นะครับ ว่าร่างกายสุขภาพเป็นยังไงนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นการวัดหัวใจเชิงลึกเลยนะครับ แล้วก็วัดความเครียด แล้วก็วัดการหายใจได้อีกนะครับ แล้วก็มีการวัดทำสมาธินะครับนะครับ ตอนนี้ก็ราคาจะเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ของทาง Garmin นะครับ ตอนนี้ ก็ในส่วนของประกันนะครับ ก็จะประกัน หนึ่งปีนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ใส่ลงน้ำก็สามารถใส่ลุยน้ำได้เลยนะครับ ก็กันได้ ห้าสิบ เมตรอยู่แล้วครับสำหรับ Garmin แล้วก็การวัดสุขภาพต่างๆ ก็มีความแม่นยำสูงมากนะครับสำหรับนาฬิกาของ Garmin นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ เราก็สามารถทัชสกรีน หน้าจอได้นะครับ ทัชสกรีนผ่านหน้าจอนาฬิกาได้ แล้วก็มีสีสันสดใสนะครับ แล้วก็จะสามารถเปลี่ยน สัญลักษณ์หน้าจอได้นะครับ เป็นได้หลากหลายแบบเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่ามี ครบครบถ้วนทุกอย่างเกี่ยวกับสุขภาพของเรานะครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจตอนนี้ก็สามารถผ่อนได้นะครับ แล้วก็ดูได้ที่ Power Buy ทุกสาขาได้เลยนะครับสำหรับ Garmin Venu ทู Plus รุ่นนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มค่ากับราคาครับ ตอนนี้ก็จะเป็นราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อของที่ Power Buy ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเอ่อ คูปองเซ็ตนะครับ ส่วนลดจากเครือเซ็นทรัลนะครับ ที่ซื้อที่ Power Buy นะครับ มีส่วนลด ส่วนลดก็จะเป็นพวก ของกินนะครับ แล้วก็จะมีลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด หนึ่งร้อย บาท ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ทาง Power Buy จัดโปรให้นะครับ หรือไม่ซื้อ Garmin รุ่น Venu ทู Plus ไปก็จะได้คูปองไปด้วยนะครับ หรือไม่ซื้อ ห้าร้อย ขึ้นไปก็จะได้คูปองเหมือนกันครับ ก็ลูกค้าสามารถใช้ร้านอาหารในเครือเซ็นทรัลได้อีกนะครับ
โอเค
ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนาฬิกา Garmin นะครับ ของ Venu สอง ทู Plus นะครับ หรือสอง Plus ของทาง Power Buy นะครับ ตอนนี้ Power Buy ก็จัดโปรผ่อนบัตรเครดิตนะครับ บัตรเครดิตเซ็นทรัลนะครับ ผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับ แล้วก็ลด สามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็บัตรเครดิตไทยพาณิชย์ บัตรเครดิต ยู โอ บี นะครับ ผ่อนได้ หก เดือนลด สามเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าบัตรเครดิตที่นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นบัตรเครดิตกสิกรกรุงเทพซิตี้แบงค์นะครับ แล้วก็ที่นอกเหนือจากนี้ก็จะผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน สี่ เดือนนะครับ สิบ เดือนจะได้แค่บัตรเซ็นทรัลบัตรเดียวนะครับ แล้วก็สามารถสะสมคะแนนหรือ One Card ได้นะครับ ก็สำหรับราคารุ่นนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ หนึ่งสามสองสี่ นะครับ หรือว่าทัก Facebook นะครับ ของ Power Buy ทุกสาขานะครับ แล้วก็หรือ Line Official นะครับ ก็หรือไม่ก็เดินเข้ามาสอบถามพนักงานที่หน้าร้านได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจ Garmin รุ่นนี้นะครับ ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมบอสอนุสินอ้นมีนะครับ จาก Power Buy สาขาเซ็นทรัลเวสเกต ก็ขอจบการนำเสนอนาฬิการุ่นนี้ไว้แค่นี้นะครับ